สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาบ้านพี่หมวยแล้วนะคะ ท่าน เอฟ ซี ที่ถามหาพี่หมวยพี่หมวยหายไปไหนนานเลยเนาะพี่หมวยก็หยุดพักผ่อนร่างกายนะคะ ร่างกายพี่หมวยก็ไม่ค่อยจะดีเนาะวันนี้พี่หมวยมีลูกไม้มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ราคาไม่ไม่แพงนะคะ พี่หมวยกระถางเท่าไหร่เนี่ยสวยจังเลยแบบนี้ไซส์โตเลย
แบบนั้นสองต้นห้าสิบ
สองต้นห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะสองต้นห้าสิบบาทนะคะ สีชมพูสวยจังเลยอันที่ที่พี่หมวยถือกี่ต้นน่ะ
อันนี้สองต้น
สองต้นห้าสิบบาทเนาะ
จ้ะ
แล้วก็มีหลายสีท่านผู้ชมดูสิคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม พี่หมวยลองจับสีอื่นขึ้นมาดูบ้างสิถ้าไม่ใช่สีชมพูแบบนั้นอะสีชมพูเมื่อกี้นี่คือสองต้นแบบนี้นะคะ ในกระถางเขามีสองต้นนะท่านผู้ชม ในกระถางมีสองต้นนะคะห้าสิบบาทจ้ะ โอ้อันนี้ก็สองต้นนะพี่หมวยนี่เขาจะกัดสีสวยแบบนี้นะคะสองต้นทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะสรุปว่าเป็นสองต้นเนาะห้าสิบบาท
ห้าสิบ อืมถ้าสามต้นเจ็ดสิบ
ค่ะถ้ามีสามต้นเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมในกระถางมีสามต้นพี่หมวยขอเจ็ดสิบบาทนะคะพี่หมวยบอกเบอร์หน่อยจ้า
ศูนย์เก้าแปด
จ้ะ
แปดหกสาม เก้าสองสามแปด
พี่หมวยท่านผู้ชมบอกว่าไม่ค่อยดังนะไม่ได้ยินเสียงนะคะอีกรอบหนึ่งจ้ะอีกรอบหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปด แปดหกสามเก้าสองสามแปด
นี่นะคะ เบอร์พี่หมวยจ้ะท่านผู้ชมจ๋าค่ะพี่หมวยก็มีไม้แบบ อ่าโบราณโบราณเยอะนะคะท่านผู้ชมโทรหาพี่หมวยได้นะคะ วันนี้ป้าแมวจะทำไลฟ์แค่ลูกไม้นะคะ เพราะว่าป้าแมวมีเวลาน้อยเนาะจะไปธุระท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ นี่เริ่มออกด่างมาแล้วนะนี่กระถางละห้าสิบบาทพี่หมวยขายห้าสิบบาท
อันนี้มีสองสีปนกัน
อืมในกระถางมีสองสีปนกันพี่หมวยก็ให้ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม
อืมใช่
ห้าสิบบาทนั่นเองนะป้าแมวพาดูเรื่อยๆเลยท่านผู้ชมนี่นะคะ อ่า add ไลน์พี่หมวยได้เลยนะคะท่านผู้ชมวันนี้พี่หมวยเปิดตู้ให้นะคะ นี่เป็นลูกไม้ของพี่หมวยเองนะคะเพาะเองนะนานเลยพี่หมวยหายหน้าหายตาไปเนาะกว่าป้าแมวจะได้มาทำ YouTube ให้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะป้าแมวพาดูนะ
อันนี้เปิดเปิดนะ
อืม
ห้าสิบ
ห้าสิบเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะในกระถางมีสองต้นนะป้าแมวเน้นย้ำเลยนะคะ
ใช่
สองต้นห้าสิบบาทนี่ถือว่าคุ้มค่ะท่านผู้ชมค่ะสุดคุ้มแล้วต้นไม้เนี่ยแข็งแรงนะคะ แข็งแรงทุกกระถางค่าส่งของพี่หมวยคือเหมาเหมากี่กระถางก็ได้เจ็ดสิบบาทถูกต้องไหมพี่หมวย
ค่ะ
ค่ะเหมาเหมากี่กระถางก็ได้นะคะท่านผู้ชมเป็นค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะนี่เป็นลูกไม้ของพี่หมวยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะป้าแมวพาดู
อืม
สวยทุกกระถางเลยเห็นไหมว่าจะกัดแบบนี้ก็ช่างนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยจ้ะนี่นะคะ นี่ เห็นท่านผู้ชม ลายๆแบบนี้ก็สวยนะคะส่วนมากจะเป็นชมพูนะคะนี่ชมพูแล้วกัดแดงแบบนี้นะ สวยทุกกระถางค่ะท่านผู้ชมค่ะมีสองต้นนะคะถ้าสามต้นพี่หมวยขอเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมค่ะถือว่าไม่แพงนะคะราคานี้สองต้นห้าสิบบาทเนาะเป็นลูกไม้สวยมากเลย นี่นะคะท่านผู้ชม เป็นรูปหัวใจสวยๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูต้นแม่ที่เขาผสมกันนะจ๊ะ
อืมอันนี้ใหญ่กว่าไซส์นั้น
อันนี้ลูกไม้สีเขียวนะคะท่านผู้ชมค่ะเขาจะกัดออกไปเป็นเหลืองทองนะคะเขาไม่ใช่เขียวแบบนี้นะพี่หมวยก็แบ่งปันให้ที่ห้าสิบบาทนะจ๊ะเป็นนี้เป็นลูกไม้จอมทัพนะคะห้าสิบบาทเหมือนกันจ้ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดู
นี่นะ
ฮะ
นี่
อะไรโอ้สวยจังเลย
แสงพระธาตุลูกลูกไม้แสงพระธาตุ
แสงพระธาตุ เท่าไหร่พี่หมวย ห้าสิบ
ห้าสิบ
จ้ะลูกไม้แสงพระธาตุห้าสิบบาทนะจ๊ะ ต้นนี้ขายไว้เนี่ยชื่ออะไรเอ่ย
ไม่ขาย
ทำไมถึงไม่ขายล่ะเก็บไว้ทำไมอะไปสิ
ทำพัน
ทำพัน <laughs> แต่เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูต้นนู้นนะจ๊ะ
ใช่ไหม
ท่านผู้ชมคะนี่เป็นเรือนหลวงนะคะเรือนหลวงไซส์แม่เลยนะคะท่านผู้ชมคะดูใบสิคะ
สองร้อย
เบลเลอร์นะคะพี่พี่หมวยแบ่งให้สองร้อยนะคะมีอยู่สามกระถางนะคะเป็นเรือนหลวงนะคะนี่ไซส์ตั้งแม่เลยนะ หนุมานจองถนนเท่าไหร่อ่ะ
ไหน ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทนะคะหนุมานจองถนนนะ
อืมร้อยเดียว
อันนี้ด้วยมาใกล้ๆอันนี้อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะหนุมานจองถนนจ้ะ หนูวางไว้ อันนู้นอะไรแดงๆเนี่ย
นะ จำไม่ได้ดิ ก็มี พระราม
ไหนพระราม
พระรามโน่นโน่นมุมโน่น
เดี๋ยวไปด้านนู้นดีกว่า ต่อมาด้านนี้เป็นกูเปรันนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่ถามหาป้าแมวนี่นะคะพี่หมวยมีแบ่งปันให้นะคะกูเปรันนะคะกูเปรันหรือ อ่า
ไม้ยักษ์
เท่าไหร่พี่หมวยกูเปรันค่ะสวยๆเลย
สามร้อย
สามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นกุมเปรันนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะกุมเปรันนะ สามร้อยบาทนะคะราคานี้ไม่แพงนะคะกูเปรันนะคะ มีกี่กระถางเอ่ยเดี๋ยวป้าแมวดูดูป้ายสิ
สอง
อันนี้เขาเรียกขุนเมืองอ่ะพี่หมวยใบเนี้ยขุนเมือง
ขุนเมืองไม่ได้ขาย
ขุนเมืองไม่ได้ขายเนาะขายกรุงเป็นเปรันมีมีอยู่สามกระถางไหมเนี่ย มี
เออ
มีสามกระถางนะคะท่านผู้ชมขามีสามกระถางนะ
ไหนว่าขุนเมืองขุนเมืองต้นไหน
เนี่ยต้นนี้ขุนเมือง
อืม
มีสามกระถางนะคะกูเปรันนะคะสามกระถางจ้ะ นายทองเหม็นเท่าไหร่เอ่ย
ไม่ต้องเหม็น
อืม
สามร้อย
สามร้อยบาทจ้ะนายทองเหม็นสามร้อยบาทนะจ๊ะ พี่หมวยกำลังปรับปรุงสวนใหม่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอให้พี่หมวยปรับปรุง
อย่าอย่าถ่ายนะอย่าถ่ายบนรถ
ปรุงสวนให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวป้าแมวจะมาถ่ายทำสวยๆนะคะตอนนี้กำลังเริ่มปรับปรุงสวนใหม่จ้ะพี่หมวยมีเงาะมีเงาะถอดรูปราคาห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวก็ไม่ได้เข้าไปด้านนู้นค่ะตอนนี้ป้าแมวรีบเนาะท่านผู้ชม
แม่ตู้แม่
นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของพี่หมวยนะคะที่พี่หมวยเข้าไปผสมเป็นลูกไม้ด้านนู้นนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้อะไรนะพี่หมวย
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์นะคะเป็นลูกไม้เหรอ
เป็นไม้มีชื่อไม้ประกวด
เป็นไม้มีชื่ออ๋อเนี่ยที่พี่พี่หมวยเขาเอา เกสรต้นเนี้ย ก็กลายเป็นสีชมพูด้านนู้นนะคะอันนี้นะพี่หมวยเนี่ยที่กำลังนี่ท่านผู้ชมนี่นะคะ
ศิลาหุ้มทอง
ต้นนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะพี่หมวยก็ได้ผสมเกสรแล้วรอตอนนี้คือรอเขาแตก รอเมล็ดแตกออกจากกันแล้วก็ไปไปเพาะเป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมเป็นไม้คนไทยเรานะคะไม่ใช่ไม้นอกไม่ใช่ไม้จีนนะคะคนไทยเราฝีมือสุดยอดนะคะท่านผู้ชมจ๋าสวยจริงๆเลยนี่นะคะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
อืม อันนี้บางกอก
นี่บางกอกอืม อันนี้เจ้าจักรพรรดิ
นพเก้า
นพเก้าป้าแมวก็ลืมบ้างแล้วเนาะ <laughs> นพเก้าเนี่ยนานๆทีมาดูบ้านพี่หมวยอือหือก็ยัง เยอะเต็มตู้เหมือนเดิมแต่ว่าพี่หมวยเขาไม่สบายเนาะก็ป้าแมววันนี้มาถ่ายทำนะวันนี้ก็
อืม
ป้าแมวก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้ป้าแมวรีบไปธุระด้วยเนาะ
อืม
ก็ได้ถ่ายทำนิดเดียวก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่หมวยนะคะอุ้ยอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยสวยจัง
อืม
อืมนี่นี่นี่
นาง รากสด
ขายไหม
ไม่ได้ขาย
ไม่ไม่ขายแล้วขายเถอะ
โอ้ยอันนี้ใบฉีกเลยเมืองสยาม
เหรอนี่เป็นเมืองสยามอ่ะพี่หมวยบอกเป็นเมืองสยามท่านผู้ชมสนใจนางรากสดหรืออะไรก็โทรมาหาพี่หมวยนะคะ
รอทำดำ
พี่หมวยบอกเบอร์สุดท้ายหน่อยจ้ะ
ศูนย์เก้าแปดแปดหกสามเก้าสองสามแปด
นี่นะคะเบอร์พี่หมวยเดี๋ยวป้าแมวติดไว้ท้ายคลิปนะคะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ